อรมนีมอร์เกิน วัยรุ่นกล้าที่ถูกคุกคามก่อนหายตัวไปในดัลลัส อัมรานีดานเต้มอร์แกนเกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 1989 เมื่ออายุ 17 ปี เขาอาศัยอยู่กับแม่ในอพาร์ตเมนต์ในเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัส อัมรานีมีบุคลิกที่โดดเด่น และรอยยิ้มที่ไม่มีวันลืมเขาเป็นเกย์อย่างเปิดเผยภูมิใจ และไม่กลัวที่จะแสดงตัวตนผ่านเสื้อผ้าและท่าทางเขาใส่ในสิ่งที่ชอบ และไม่สนใจว่าใครจะพูดอะไร แต่ในช่วงสัปดาห์ก่อนที่เขาจะหายตัวไปมีคนหรือกลุ่มคนที่เริ่มคุกคามเขา วันที่ 22 พฤษภาคม 2017 อัมรานีถูกทำร้ายร่างกาย1สัปดาห์ต่อมาเขาเริ่มได้รับโทรศัพท์ข่มขู่จากคนที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีนั้นพวกเขาพยายามล่อให้เขาออกไปข้างนอกจากนั้นในวันที่ 31 พฤษภาคมกระสุนปืนพุ่งทะลุหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ของแม่เขาอัมรานีและแม่รีบวิ่งออกไปข้างนอกแต่เขากลับถูกซุ่มโจมตีอีกครั้งโดยผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพื่อนพร้อมกับลูกสาววัยรุ่นของเธอการโจมตีนี้ถูกบันทึกไว้ในวิดีโอและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือมือปืนคนนั้นโพสต์โอ้อวดเรื่องนี้บนโซเชียลมีเดีย3วันต่อมาอัมรานีหายตัวไป นั่นคือวันที่ 13 มิถุนายน 2017 ครอบครัวของเขาตื่นตระหนก และค้นหาทุกเบาะแสเป็นเวลาเกือบ2 เดือนจนกระทั่งวันที่ 24 กรกฎาคม มีคนพบโครงกระดูกใกล้สวนบุตแมนเพียงไม่กี่ช่วงตึกจากบ้านของอัมรานีโครงกระดูกและเสื้อผ้าบางส่วนรวมถึงกระเป๋าที่เขามักพกติดตัวถูกพบในถนนที่มีทุ่งหญ้ารกทึบอยู่ใกล้ๆในกระเป๋ามีกระดาษที่มีหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งเชื่อว่าเป็นของคนที่คบกับเพื่อนของอัมรานี ถึงแม้จะมีหลักฐานเหล่านี้ตำรวจก็ยังตั้งข้อสันนิษฐานว่าเขาอาจเสียชีวิตจากยาเกินขนาดแต่ครอบครัวของอัมรานีปฏิเสธทันทีโดยชี้ให้เห็นถึงรูปแบบการถูกคุกคามและความรุนแรงก่อนที่เขาจะหายตัวไปสุดท้ายสำนักงานตรวจสอบทางการแพทย์ของดัลลัสเคาน์ตี้ระบุว่าสาเหตุ และลักษณะการเสียชีวิตยังไม่สามารถสรุปได้แต่กรมตำรวจดัลลัสปฏิบัติต่อคดีนี้ในฐานะคดีฆาตกรรมตั้งแต่วันแรก ป้าของอัมรานีรอยจันจันทราได้นำการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเธอต่อสู้กับข้อมูลที่ผิดพลาดในสื่อและคำแถลงจากตำรวจมีผู้ต้องสงสัย3คนที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามและความรุนแรงต่ออัมรานีหนึ่งในนั้นซึ่งเชื่อว่าเป็นมือปืนถูกฆ่าตายในปี 2019 อีกคนหนึ่งกำลังรับโทษในคดีอื่นและคนที่3ยังไม่ถูกจับกุมถึงตอนนี้ยังไม่มีใครถูกตั้งข้อหาในคดีการเสียชีวิตของอัมรานีครอบครัวของเขาต้องการให้หน่วยเท็กซัสเรนเจอร์และสำนักงานอัยการสูงสุดของรัฐทบทวนคดีอย่างเต็มรูปแบบและเปิดการสืบสวนใหม่ พวกเขาต้องการให้มีการตรวจสอบกระสุนจากเหตุการณ์วันที่ 31 พฤษภาคมเพื่อหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และต้องการให้มีการค้นหาพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อหาซากศพหรือหลักฐานเพิ่มเติมพวกเขายังเรียกร้องให้แก้ไขใบมรณบัตรของอัมรานีให้ระบุว่าเป็นคดีฆาตกรรม และขอให้รัฐเท็กซัสจัดตั้งหน่วยคดีฆาตกรรมที่ยังไม่คลี่คลายโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ครอบครัวได้เริ่มแคมเปญป้ายโฆษณาทั่วดัลลัสและสร้างคำร้องบน change.org แต่จนถึงมิถุนายน 2025 คดียังคงเปิดอยู่และยังถูกระบุว่าไม่สามารถสรุปได้ ซึ่งทำให้ครอบครัวรู้สึกเหมือนติดอยู่ในความไม่แน่นอน หากคุณต้องการช่วยสามารถลงนามในคำร้องได้ที่ change.org ลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่างซากศพของเขาถูกพบเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมของปีนั้น และจนถึงตอนนี้ 8 ปีผ่านไปคดียังไม่คลี่คลาย ชาลไพน หญิงสาวที่เต็มไปด้วยชีวิตถูกฆาตกรรมและแยกชิ้นส่วน ถูกละเลยเป็นเวลาหลายปี เชอริล อันนาพายเกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม 1977 ในเมืองมอนตันนิวบรันสวิก เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมแฮร์ริสันเทรเบิลในปี 1995 และเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่เปล่งประกายด้วยแสงสาใจความสุขและความเห็นอกเห็นใจเชอริลเป็นคนที่ไม่เพียงแค่อยู่เคียงข้างคนที่เธอรักแต่ยังช่วยเหลือคนแปลกหน้าด้วยเธออบอุ่นใจกว้างและเต็มไปด้วยชีวิตแต่ทุกอย่างถูกพรากไปในฤดูร้อนปี 2004 ในคืนวันที่ 30 มิถุนายนเชอรินวัย 27 ปีไปที่อพาร์ตเมนต์ของชายชื่อดาวิดโจเซฟวูเลตทั้งสองมีประวัติรู้จักกัน และคืนนั้นพวกเขาใช้ยาเสพติดด้วยกันเชอริลหมดสติในห้องน้ำตามคำกล่าวของวูเลตเขาพยายามช่วยเธอแต่ไม่สำเร็จจากนั้นเขาตื่นตระหนกและตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีวันหวนคืน เขาบีบคอเธอจนเสียชีวิต และเรื่องราวยิ่งมืดมนลงไปอีกเขาไม่ได้เรียกขอความช่วยเหลือแต่กลับขอให้เพื่อนซึ่งเสียชีวิตไปแล้วช่วยปกปิดการกระทำของเขาพวกเขาเริ่มแยกชิ้นส่วนร่างของเชอริลในอพาร์ตเมนต์นั้น วูเลตนำซากศพของเธอไปยังพื้นที่ป่าห่างไกลนอกเมืองเซนต์จอห์นและทิ้งไว้ที่นั่น เชอริลถูกแจ้งว่าหายตัวไปในเดือนสิงหาคม 2004 การค้นหาดำเนินการมีการติดโปสเตอร์แต่ไม่พบร่องรอยของเธอครอบครัวของเธอต้องเผชิญกับความเงียบและความไม่รู้เป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งในปี 2008 มีความคืบหน้าวูเลตถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาในคดีของเชอริล แต่ไม่ใช่คดีเดียวที่เขาเกี่ยวข้องเขายังถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมในปี 1991 จากการยิงและฆ่าดักลาสเอ็ดเจ็ดในเดือนมิถุนายน 2009 วูเลตถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บนเป็นเวลา 15 ปีสำหรับคดีนั้น แต่ถึงแม้ว่าจะมีการสารภาพและคำพิพากษา ซากศพของเชอริลก็ยังไม่ถูกพบครอบครัวของเธอยังไม่มีที่สำหรับไว้อาลัย ในปี 2012 นักเดินป่าพบกะโหลกมนุษย์ในพื้นที่ป่าใกล้เซนต์จอห์น ซึ่งอยู่ห่างจากมอนตันไม่ไกลเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ แต่ไม่สามารถระบุตัวตนได้จึงถูกเรียกว่าเจนโด และเก็บไว้เป็นเวลานานถึง 8 ปีจนกระทั่งในปี 2020 RCMP เปิดตัวโปรแกรม DNA แห่งชาติสำหรับบุคคลสูญหายในเดือนพฤศจิกายนครอบครัวของเชอริลถูกขอให้ให้ตัวอย่าง DNA และผลลัพธ์ยืนยันว่านั่นคือซากศพของเชอริลอันนาภายนี้เป็นครั้งแรกที่ RCMP ของนิวบรันสวิกระบุซากศพได้สำเร็จผ่านโปรแกรมนี้ สำหรับครอบครัวของเชอริล มันนำมาซึ่งความรู้สึกโล่งใจ แต่ก็มาพร้อมกับความเจ็บปวด และความคับข้องใจทำไมต้องใช้เวลาเกือบ10 ปีกว่าจะเชื่อมโยงข้อมูล น้องสาวของเธอทรูดีวินเนอร์กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าระบบทำให้พวกเขาผิดหวังงานศพของเชอริลจัดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิปี 2021 เธอถูกฝังที่สุสานอัลเทอร์วูดในริเวอร์วิวกลับไปอยู่กับแม่ของเธอแคทเธอรีนพายวินเนอร์ ซึ่งก็มีเรื่องราวที่น่าสลดไม่แพ้กันในปี 2005 เพียง1 ปีหลังจากเชอริลหายตัวไปแคทเธอรีนถูกพบว่าถูกฆาตกรรมเมื่ออายุ 45 ปีคดีของเธอยังไม่คลี่คลายบางคนเชื่อว่าแคทเธอรีนอาจถูกฆ่าเพราะรู้มากเกินไปเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเชอริล ครอบครัวกล่าวในแถลงการณ์ว่าทั้งเชอริลและแคทเธอรีนทุ่มเทหัวใจให้กับครอบครัวและเพื่อนฝูงพวกเขาเป็นลูกสาวแม่พี่สาว และมนุษย์ที่มีสิทธิ์ได้รับการปฏิบัติอย่างมีศักดิ์ศรีปัจจุบันดาวิดวูเลตยังคงถูกคุมขังในคดีฆาตกรรมอื่น และยังไม่ถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแยกชิ้นส่วนร่างของเชอริลส่วนแคทเธอรีนผู้ฆ่าเธอยังไม่ถูกจับแต่เชอริลได้ชื่อของเธอกลับคืนมาแล้วเธอได้รับศักดิ์ศรีคืนและครอบครัวของเธอยังคงต่อสู้ต่อไปเพื่อความยุติธรรม เดบรา แดเนียล การหายตัวไปอย่างลึกลับในป่าเพนซิลเวเนีย เดโบรา สุดานานีเกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 1954 เธออายุ 61 ปีเมื่อหายตัวไปจากเมืองเมวินรัฐเพนซิลเวเนีย เมืองเล็กๆที่เงียบสงบ และไม่ค่อยมีคดีคนหายสำหรับเกือบ2 ปีการหายตัวไปของเธอถูกจัดเป็นคดีคนหายจนกระทั่งในเดือนเมษายน 2025 ตำรวจรัฐเพนซิลเวเนีย และตำรวจเมืองเมวินได้เปลี่ยนสถานะเป็นคดีฆาตกรรม การพบเห็นเดโบราครั้งสุดท้ายได้รับการยืนยันเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2022 กล้องวงจรปิดที่หอคอยฮอลแลนด์ ซึ่งเป็นอาคารอพาร์ตเมนต์ที่เธออาศัยอยู่จับภาพเธอออกจากอาคารพร้อมชายที่เธอรู้จักตำรวจไม่ได้เปิดเผยชื่อของเขาเรียกเขาเพียงว่าชายที่รู้จัก แต่ยืนยันว่าทั้งคู่ขับรถสีแดงออกไปด้วยกันมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ป่าสงวนเกมแลนด์ 69 ซึ่งเป็นป่าขนาดใหญ่เกือบ 4,500 เอเคอร์ในเคาน์ตี้ครอฟอร์ด และนั่นคือจุดที่ร่องรอยของเธอหายไปไม่มีการโทรศัพท์ ไม่มีข้อความโซเชียลมีเดียของเธอเงียบสนิทบัตรธนาคารไม่ถูกใช้ และไม่มีกิจกรรมใด ๆ ในหมายเลขประกันสังคมของเธอครอบครัวของเธอยืนยันว่านี่ไม่ใช่นิสัยของเธอเธอจะไม่หายไปโดยไม่บอกใคร ตำรวจเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นเดโบราขึ้นรถสีแดงคันนั้นเพื่อกระตุ้นความสนใจจากสาธารณะการค้นหาเริ่มขึ้นอย่างจริงจังมีผู้คนนับร้อยรวมถึงตำรวจเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทีมสุนัขK9 นักดับเพลิงท้องถิ่น และอาสาสมัครเข้าร่วมค้นหาบางคนเดินเท้าบางคนใช้ม้าและใช้เรือในพื้นที่หนองน้ำแต่พื้นที่นั้นยากลำบาก และไม่มีร่องรอยของเดโบราไม่มีของใช้ส่วนตัวไม่มีซากศพเกมแลนกลืนเรื่องราวของเธอไปทั้งหมด จนถึงมิถุนายน 2025 เดโบรายังคงหายตัวไปและคดียังไม่คลี่คลายครอบครัวและเพื่อนของเธอยังคงหวังว่าจะได้คำตอบและความยุติธรรม แพเมลา เฮนริกส์ หญิงสาวถูกยิงในเหตุปล้น ยังไม่ได้รับความยุติธรรม พาเมลาเรเฮนริกเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน 1961 ในเมืองคลินตัน รัฐไอโอวา เธอเป็นลูกคนเล็กสุดใน 6 คนของจีน และเรมอนเฮนริกเป็นลูกสาวที่อบอุ่นมีความรับผิดชอบ และเป็นที่รักของครอบครัวเธอจบจากโรงเรียนมัธยมคลินตัน และเมื่ออายุ 19 ปีเธอเพิ่งมั่นในช่วงวันหยุดปีใหม่ 1981 ชีวิตของเธอกำลังเริ่มต้นขึ้น แต่ในเช้ามืดของวันที่ 13 มกราคม 1981 ทุกอย่างเปลี่ยนไปพาเมลากำลังทำงานกับปกติที่แอมบิทโพสต์หมายเลข 28 ในคลินตันริชาร์ดฮัดสันเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่เห็นเธอยังมีชีวิตเขาออกจากบาร์ตอนประมาณ 21 นาฬิกาและพาเมลาเดินไปส่งเขาที่ประตูและเตือนให้เขาระวังตัวเธอออกไปอุ่นเครื่องรถในคืนที่หนาวเย็น นั้นไม่มีเสียงร้องไม่มีกระจกแตกไม่มีการโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือมีเพียงความเงียบ เช้าวันนั้นเพื่อนบ้านสังเกตว่ารถของพาเมลายังสตาร์ททิ้งไว้เป็นเวลาหลายชั่วโมง จึงแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่มาถึงแต่ไม่พบอะไรผิดปกติรถจอดถูกต้องประตูล็อกไม่มีร่องรอยการบุกรุก จึงจากไปโดยไม่ได้เข้าไปในอาคารจนกระทั่งมีคนเข้าไปตรวจภายในและพบสิ่งที่ไม่อาจจินตนาการได้ พาเมลาถูกยิงเสียชีวิตในบาร์สถานที่ถูกปล้นแคชเชียร์และตู้เซฟถูกขโมยเงินไปหมดผู้ก่อเหตุไม่ทิ้งพยานไว้ ผ่านมา 44 ปีไม่มีใครถูกจับกุมตำรวจเชื่อว่าแรงจูงใจคือการปล้นแต่คดีนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักแม่ของพาเมลาเชื่อว่าผู้ฆ่าเป็นคนที่ลูกสาวรู้จักและอาจยังอยู่ในคลินตัน 10 เดือนต่อมา เกิดเหตุฆาตกรรมอีกครั้งที่โรงเตี๊ยมเอ็นซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุของพาเมลาไม่ถึง1 ไมล์แต่ตำรวจยืนยันว่าไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงทั้งสองคดี จนถึงมิถุนายน 2025 คดีของพาเมลายังไม่คลี่คลายครอบครัวของเธอยังคงหวังว่าความจริงจะปรากฏ เพทริเชอร์ เมอร์โกลน จากเจนโดสู่เหยื่อที่มีชื่อหลัง 50 ปีในคอนกรีต วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2003 คนงานก่อสร้างกำลังรื้อฐานรากของอาคารเก่าที่ 301 ถนนเวส 46 ในแมนฮัตตันพวกเขาพบแผ่นคอนกรีตแปลกๆ ใกล้เตาถ่านหินเก่าเมื่อเจาะเข้าไปกะโหลกมนุษย์กลิ้งออกมาใต้แผ่นคอนกรีตมีโครงกระดูกของเด็กสาวถูกมัดด้วยสายไฟและขดตัวอยู่ในท่าทารกซ่อนอยู่ในพรมที่ผุพังและถูกปิดผนึกในคอนกรีตเป็นเวลาหลายทศวรรษ นักมานุษยวิทยาระบุว่าเธอถูกบีบคอน่าจะในช่วงปลายทศวรรษ 1960 หรือต้นทศวรรษ 1970 มีของแปลกๆ พบในที่ฝังศพเช่นเหรียญ10 เซนต์จากปี 1969 นาฬิกาโบวยุค 1960 ถุงน่องทหารของเล่นพลาสติกสีเขียวชุดเดรสยิบระยับและแหวนทองที่มีอักษรย่อ PM สติงรวมถึงเส้นผม ที่อาจเป็นของชายผิวขาว คดีนี้ดูเหมือนจะแก้ได้แต่การสืบสวนผิดพลาดเมื่อป้ายที่พบใกล้ซากศพถูกคิดว่าเป็นของยุค 1980 และขวดยาเบื่อหนูระบุวันที่ 1979 ทำให้ไทม์ไลน์คลาดเคลื่อน เป็นเวลาเกือบ2ทศวรรษเธอถูกเรียกว่ามิดทาวน์เจนโด อาคารนี้มีประวัติวุ่นวายเดิมเป็นสพีคอีซี่ยุคห้ามขายเหล้า และในทศวรรษ 1960 กลายเป็นคลับเดอะซีน ที่มีคนดังอย่างจิมมี่เฮนดริกและเจนีสตอปลินมาเยือนย่านนี้ถูกควบคุมโดยมาเฟียไอริชและเมื่อคลับปิดในปี 1969 อาคารกลายเป็นแหล่งของยาเสพติดและบาร์โสโครก ในปี 2022 หน่วยคดีของ NYPD ร่วมมือกับนักสืบพันธุกรรมลินดาดอย และในเดือนมีนาคม 2023 พวกเขาได้ระบุตัวตนของเหยื่อว่าเป็นพาตริเซียแคทเธอรีน แม็กกลุงเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน 1953 ในบรุกลินเธอเป็นลูกคนเดียวชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความไม่มั่นคงพ่อของเธอเบอร์นาร์ด มาโลนมีครอบครัวลับสองครอบครัวและเสียชีวิตเมื่อเธออายุ 10 ปีแม่ของเธอย้ายไปอยู่กับชายที่มีครอบครัวแล้ว และปลอมเอกสารรวมถึงชื่อของพาตริเซียเธอออกจากโรงเรียนในปี 1969 ขณะตั้งครรภ์และแต่งงานกับชายวัย 32 ปีชื่อดอนัล แกรน ซึ่งต่อมาพบว่าใช้ตัวตนปลอมเขาหายตัวไปหลังงานแต่ง และที่อยู่สุดท้ายของเขาคืออาคารเดียวกับที่พบศพของพาตริเซีย ปัจจุบันอาคารนั้นกลายเป็นโรงแรมริโอพลาซาแต่ตำรวจยังคงตามหาอนันต์แกรน และลูกที่หายไปของพาตริเซีย รวมถึงพี่ชายของเธอเบอร์นาร์ดจูเนียร์ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยพาตริเซียอายุเพียง 16 ปีเมื่อหายตัวไปในปี 1969 แต่ในที่สุดเธอก็ได้ชื่อของเธอกลับคืนมา